โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนี่เขามีการอัปเดตใหม่อีกแล้วงั้นเหรอ
พี่ฝนทำอะไรอีกแล้วนะ
พวกปิ๊กมาดูอะไรนี่แล้วเขาบอกว่าวันนี้เขามีการอัปเดตทรงผมใหม่
ไหนขอดูหน่อยซิมีการอัปเดตทรงผมอะไรอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวฉันจะพาไปดูก็แล้วกันนะโอ้โหอย่างสวยเลยนะเนี่ย
มาดูหน่อยสิว่ามีทรงผมแบบไหนมั่งอ่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าเราสามารถอัปเดตทรงผมแบบสวยๆได้เยอะแยะมากมายเลยฉันดีใจมากฉันไปหาพี่เอกก่อนก็แล้วกัน
เอาแล้วไปเกี่ยวอะไรกับพี่เอกแล้ว
ก็นี่ไงเราจะต้องพาพี่เอกมาด้วย
อ๋ออย่าเก็บเอาไว้คนเดียวความลับนี้
มาแล้วเข้าป่านนี้พี่เอกคงดีใจใหญ่แล้วล่ะมั้ง
เขาจะรู้เรื่องอะไรกับเราด้วยไหมเนี่ยฮะ
พี่เอกก๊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 อก
อืม อืมงอมงอมอร่อยจังเลยนะโบ้นะ
ออกมาข้างนอกเร็วเข้า
บูบูบู
ตอนเนี้ยนะเขาบอกว่ามีความลับการอัปเดตใหม่เราสามารถเปลี่ยนทรงผมได้อย่างสวยเลยล่ะขอบอก
เสียงเหมือนใครเอ๊ะ
พี่ฝนเอง
มาทำอะไรเนี่ยพี่ฝนแต่เช้า
เออตอนนี้เขามีการอัปเดตใหม่เลิกกินข้าวก่อนได้หรือเปล่า
เอาเพิ่งจะกินได้สองคำเอง
เก็บไว้ก่อนเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวมาเปลี่ยนทรงผมกับพี่ฝนก่อนเร็วเข้า
บูบูบู
บอกก็ดีใจงั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าไก่ทอดกินหมดแล้วไปเปลี่ยนทรงผมกันดีกว่า
ฮะเห็นมะบอกแล้วโบยังจะมาเปลี่ยนทรงผมใหม่อัปเดตกับพี่ฝนเลย
โถเอ้ยเสียดายจังเลย
มานี่มานี่มาที่หน้าบ้านก่อนเร็วมีความลับในการเปลี่ยนทรงผมแต่แบบว่าเดี๋ยวเพียจะต้องนั่งรอที่หน้าบ้านก่อนนะ
หมายความว่าไงให้พี่เอกมานั่งรอหน้าบ้านเนี่ย
ก็นั่งรอหน้าบ้านเดี๋ยวทำโซฟาสีแดงสวยๆให้นั่งรอสบายๆใช่แล้วเพราะว่าพี่เอกจะต้องนั่งรอตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
มีทำโซฟาให้ด้วยเหรอ มันเกี่ยวกับโซฟาสีแดงไหมเนี่ย
เกี่ยวมากเลยเพราะว่าพี่เอกจะต้องนั่งรอห้ามไปไหนเด็ดขาด
นั่งอยู่เนี่ยให้เริ่มทำอะไรมั่งยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนขอดูในตัวอย่างก่อนอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
พี่ฝนเขาจะทำอะไรกันเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวตามฉันมาหน่อยนะฉันจะต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนี้ก่อนนะ
เอาก็เปลี่ยนไปดิไม่เห็นเป็นไรเลย
ฉันจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนี่เลยชุดเจ้าสาว
เปลี่ยนชุดเจ้าสาวทำไมให้เปลี่ยนผม
ก็นี่ไงต้องเปลี่ยนเป็นชุดเจ้าสาวก่อนนะ
แล้วไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อยู่ข้างนอกนี่ไง
ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอกนี่แหละ
เอาก็ไหนบอกว่าให้นั่งรอข้างนอกนี้อย่าไปไหนไง
เอาก็เรียกก็เลยวิ่งตามเข้าไปดูไง
เรียกปุ๊กปิ๊กอย่างเดียวพี่เอกนี่นั่งรอตรงนี้ก่อนแต่แบบว่าไม่ต้องนั่งรอแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
ต่อไปเป็นหน้าที่ของพี่เอกแล้วล่ะ
หมายความว่าไงหน้าที่ของพี่เอก
พี่เอกจะต้องไปเปลี่ยนเป็นชุดอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะชุดนินจา
ชุดนินจาเนี่ยนะ
ใช่รีบไปเปลี่ยนเป็นชุดนินจาแล้วก็แยกร่างมาด้วยนะ
หาให้พี่เอกแยกร่างมาเนี่ยนะ
ใช่ถูกต้องเลยอันดับแรกเปลี่ยนเป็นชุดนินจาก่อน
เออเปลี่ยนเป็นชุดนินจารอสักครู่
ในตู้เสื้อผ้ามีหรือเปล่า
น่าจะยังมีอยู่นะเดี๋ยวขอค้นดูก่อน
ชุดนินจานะ
นินจาได้แล้ว
แยกร่างมาด้วย
อ้าวแยกแล้วแยกแล้วแยกอีกเนี่ย
แยกแล้วก็มานี่เลย
โอ้พี่เอกยังไม่ชำนาญแยกได้ร่างเดียว
มาเร็วเข้าเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะพูดคุยกับพี่ฝนแล้วก็แยกร่างพี่ฝนด้วย
บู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 
เพราะว่าชุดนินจาเขามีวิชาแยกร่างใช่เปล่า
เข้าใจเรื่องแยกร่างแล้วพี่ฝนใช้พี่เอกแยกร่างพี่ฝนออกมาทำไม
นี่ไงแยกออกมาเป็นสองร่างนะ
อ๋ออ่ะแยกเป็นสองร่างนะ
วิชานินจาแยกเงาพันล่าง
สองร่าง
อ่าสองร่างได้แล้วแบบนี้
แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวพี่ฝนจะทำการเปลี่ยนเออเขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนชุดอืมชุดที่แยกร่างออกมาเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
แล้วให้พี่เอกแยกออกมากี่คนกันเนี่ย
สองคนพอ
อ่าสองคน
สองคนแบบนี้ก็จะมีพี่ฝนคนที่หนึ่งกับพี่ฝนคนที่สอง
แล้วยังไงต่อพี่ฝน
พี่ฝนจะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พี่ฝนคนที่สองแบบนี้เลย
แล้วยังไงต่อล่ะ
พี่ฝนจะทำการอุ้มพี่ฝนคนที่สองขึ้นมา
บูบูบู
หลังจากนั้นพี่เอกก็นี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะอุ้มขึ้นมา
ให้พี่เอกอุ้มพี่ฝนคนไหนอ่ะ
คนที่หนึ่งอ่ะ
หมายถึงคนที่อุ้มพี่ฝนอีกคนหนึ่งอยู่อะเหรอ
ถูกต้องแหละเอาละเรียบร้อยหลังจากนั้นวางลงได้
อ้าวแล้วอุ้มทำไมล่ะอุ้มแล้วก็วาง
นี่ไงพี่ฝนจะทำการกางแขน
อ้าวแล้วไปยืนทำท่าทีโพสอยู่ทำไมอ่ะ
ก็ยืนกางแขนแบบนี้หลังจากนั้นพี่ฝนจะทำการวางพี่ฝนคนที่สองลงไป
งงอ่ะ
ไม่ต้องงงพี่ฝนก็งงเหมือนกัน <laughs> หลังจากนั้นนะปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
ตามฉันมาเร็วเข้า
แล้วจะยืนอย่างนั้นไปอีกนานนะเปล่าอ่ะ
ยืนแบบนี้นานมากเลยเพราะว่าฉันจะต้องไปทำการเขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนทรงผม
โอ้โหดูดิเป็นอะไรนะหุ่นไล่กาเลย
มาเร็วเข้าตามฉันมาเร็วเข้า
กำลังตามเข้าไปเดี๋ยวก่อนดิ
นายจะต้องดูตัวอย่างแล้วก็ฉันจะได้ทำตามนายด้วย
หมายความว่าไงฉันต้องทำด้วยอ่ะ
นายจะต้องดูตัวอย่างนายนั้นไงแล้วฉันก็จะได้ดูตัวอย่างต่อว่าจะต้องทำยังไงฉันลืม
อ๋ออันนี้อะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเราจะต้องทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนทรงผมใช่เปล่า
ใช่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วก็เปลี่ยนทรงผม
ไม่ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กเราจะต้องทำการเปลี่ยนทรงผมก่อน
เดี๋ยวก่อนขอย้อนกลับไปดูก่อนนะอ่าใช่แล้วต้องเปลี่ยนทรงผมก่อน
เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเป็นทรงไหนดีนะ
เลือกตามใจชอบเหอะ
อ๋องั้นเอาอย่างนี้เป็นทรงใหม่ล่าสุดเลยก็แล้วกันนะ
ตรงไหนอ่ะ
ทรงนี้ไงทรงผูกโบเออเออเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน ปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนทำผิดหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย
ให้เปลี่ยนทรงผมสิ
เดี๋ยวก่อนแย่แล้วปุ๊กปิ๊กนายทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ทำสักหน่อยพี่ฝนเป็นคนกดเปลี่ยนเองอ่ะ
อะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อนั่นไงฉันว่าไม่ผิดแล้วล่ะ
ไม่อ่ะ
ถูกต้องแล้ว
อ้าว
นี่ไงพี่ฝนสองเขาเปลี่ยนทรงผมเรียบร้อยแล้ว
แล้วทำไมมาเปลี่ยนที่นี่อ่ะพี่ฝน
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ปุ๊กปิ๊กตามฉันมาดีกว่า
อ้าวแล้วพี่ฝนไม่เปลี่ยนบ้างเหรอ
นี่ไงฉันก็ต้องเข้าไปเปลี่ยน เปลี่ยนทรงผมใหม่ก่อนนะ
อ๋อพี่ฝนจะต้องเข้าไปเปลี่ยนทรงผมใหม่แล้วทำไมตัวจมลงไปในพื้นน่ะ
อืมฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอาจจะเป็นความลับอะไรบางอย่างก็ได้นะ
แล้วพี่เอกจะต้องทำอะไรอีกไหมอ่ะ
ยืนอยู่เฉยๆก่อน
ยืนอยู่เฉย
อ่ายืนอยู่เฉยๆเป็นเพื่อนพี่ฝนสองไปก่อน
ๆได้ยืนเป็นเพื่อนพี่ฝนสองไปก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันขอเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เปลี่ยนทรงผมไปเลยก็แล้วกันนะ
เปลี่ยนเป็นชุดอะไรอ่ะพี่ฝน
ก็นี่ไงฉันก็ต้องทำการเปลี่ยนเป็นชุดของฉันเอง้
โอ ยได้แล้วนี่นา
ฮะฉันเปลี่ยนทรงผมได้แล้วงั้นเหรอ
บูบูบูบ
โอ้สุดยอดไปเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงทรงผมของฉันแล้วก็สีผมของฉันกลับมาเป็นสีแดงเหมือนเดิมแล้ว
ู เดี๋ยวก่อนนะทำไมมีผมสองอันผูกติดกันอยู่อย่างนั้นนะ
ก็นี่ไงเป็นการอัปเดตความลับใหม่
อ๋อแบบนี้ก็เท่ไปเลยดิ
ใช่แล้วเท่มากๆเลยละขอบอกเดี๋ยวฉันขอทดลองอะไรอย่างหนึ่งได้หรือเปล่า
ทดลองอะไรอ่ะ
ฉันอยากจะลองเปลี่ยนทรงผมแบบหลายๆทรงดูหน่อยนะ
แล้วเขาได้กี่ทรงกันแน่เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวตามพี่เอกก่อนพี่เอกเข้ามาข้างในแล้วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะเปลี่ยนทรงผมให้ดูก่อนนะ
เปลี่ยนทรงผมแล้วเป็นยังไงเหรอพี่ฝน
โอ้นี่ไงเราสามารถมีทรงผมสองทรงในคนเดียว
มีทรงผมสองคนในคนเดียว
สองทรงผมต่างหาก
งงมากเลยแต่ว่าผมแปลกไปนะเนี่ย
โอ้น่ารักจังเลยตอนนี้พี่ฝนผมยาวแล้วก็ผูกแกะได้ด้วย
แล้วก็ทำแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
อ๋อ นี่มีทรงผมเหมือนกับหัวหน้าห้องเราเลยแฮะ
ผมแบบเดียวกับหัวหน้าห้องแต่มีข้างหลังอีกต่างหาก
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทดลองทรงนี้บ้างดีกว่าว้านี่ไงน่ารักจังอ่ะ
หลังอย่างกับพวกราชินีผึ้งเลยอ่ะ
เออน่ารักมากเลยละขอบอก
อันนี้ก็ได้ด้วยเหรอเนี่ยแปลกจัง
เออได้ได้ได้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ผมผมแกะสองข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเออเปลี่ยนได้หรือเปล่าว้าวอันนี้มีโบด้วยแฮะ
ไม่ซ้ำใครแล้วแบบเนี้ย
เออไม่ซ้ำใครเลยนะเนี่ยอย่างน่ารักเลยละขอบอก
อ๋ออย่างนี้พี่เอกก็เปลี่ยนได้หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เอกจะต้องทดลองดู
ให้พี่เอกทดลองดูอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องเน่พี่ฝนสามารถมีโบรผูกผมได้สองอันสามอันแหละ
อ๋อเป็นตุ๊กตาไปซะแล้วตอนนี้
แต่แบบว่าพี่ฝนอยากจะได้ทรงนี้มากกว่านะ
ทรงไหนอ่ะ
ทรงที่มีแกะสองข้างแล้วก็มีผมยาวๆ
อือหือผมปนกันสองทรงนี่อย่างเท่
นี่ไงทรงนี้แหละทรงผมแกะสองข้างแล้วก็ผมยาวๆน่ารักจังอ่ะ
โอ้โห
แบบนี้ดีใช่ไหมล่ะ
เท่จังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหนน่ะนะ
ฉันว่าเหมือนตุ๊กตาเลยนะ
นี่ไงน่ารักจังอ่ะ
โอ้ดีดีดีใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้แล้วใช่เปล่า
ใช้ได้แล้ว
ตอนนี้หิวข้าวแล้วพวกเรา
บูบูบู
เราไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยกันดีกว่านะ
อะไรนะเจ้าโบสั่งไก่ทอดออนไลน์ซะแล้วเหรอ
ฮะไก่ทอดงั้นเหรอ
นี่นายจะกินแต่ไก่ทอดอย่างเดียวไม่ได้นะโบนะ
ใช่แล้วโบจะกินไก่ทอดอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวพี่ฝนจะพามากินอันนี้ดีกว่าไอศครีม
โบโบโบ
พี่ฝนกินขนมเค้ก
เจ้าโบบอกว่าไก่ทอดไม่กินก็ได้เดี๋ยวกินไก่ทอดชุบแป้งแทน
ฮะไก่ชุบแป้งทอดงั้นเหรอ
มันต่างกันตรงไหนล่ะเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนมากินขนมเค้กแสนอร่อยหืมขนาดเรามานั่งกินข้าวทรงผมเรายังไม่เปลี่ยนเลยนะ
ที่สำคัญคือทรงผมนี่ก็อยู่ติดตัวกับพี่ฝนไปเลยสินะ
ถูกต้องเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะนอกจากที่เราจะมากินข้าวแล้วเราไปหาอย่างอื่นด้วยดีกว่า
ฮะเจ๊นางเงือกคนนั้นนี่นะ
นี่เธอไปเปลี่ยนทรงผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยสวยจังเลยนะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
สวยใช่ไหมล่ะ
โอ้โหพี่ฝนเดินอวดเขาไปทั่วเลยเขาพี่เอกยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ะ
มานี่เร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะไปอวดเจ๊ที่กรมตำรวจหน่อยดีกว่านะ
แล้วเจ๊ที่กรมตำรวจเขาจะเปลี่ยนได้เปล่า
โอ้โหทำไมวันนี้เปลี่ยนทรงผมมาซะสวยจังเลยล่ะจ๊ะเธอ
เป็นทรงผมที่ไม่ได้มีอยู่ในลิสต์รายการด้วยนะครับ
โอ้เป็นทรงผมอัปเดตใหม่เดี๋ยวคราวหน้ามาเปลี่ยนให้ฉันบ้างนะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ฮะแบบนี้ที่ต้องการ
<laughs> แบบนี้ที่ต้องการ
เดี๋ยวก่อนนะตรงนั้นจอร์จกับมานีเขายังอยู่หรือเปล่าน่ะ
ก็ต้องอยู่อยู่แล้วจอร์จกับมานีเล่นที่นี่ทุกวันระวังรถ
เดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปให้จอร์จกับมานีดูสักหน่อยนะว่าสวยหรือเปล่า
นี่มานีนั่นพี่เอกกับพี่ฝนนี่นะ
อ๋อพี่ฝนคะทำไมวันนี้เปลี่ยนทรงผมมาสวยจังเลยคะ
นั่นน่ะสิครับทรงผมแปลกใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
โอ้โหจอร์จกับมานีวันนี้พูดถูกใจเดี๋ยวพี่ฝนพาไปกินขนมดีกว่านะ
แล้วจะทำยังไงกับทรงผมนี้อะพี่ฝน
ฮะทำไงอ่ะก็ไว้งี้ไง
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่แบบนี้อย่างน่ารักเดี๋ยวจอร์จกับมานีพี่จะพาไปเลี้ยงขนมนะจ๊ะ
แล้วเพื่อนๆจะจำได้ไหมเนี่ยว่านี่คือพี่ฝนเนี่ย
ว่าทำไมจะจำไม่ได้ก็พี่ฝนผมยาวแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนี่นา
โอ้โหแบบนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะอยากจะกินอะไรดีนะ
อยากจะกินอะไรแล้วพามาศาลเจ้าทำไมเนี่ย
ก็พามาตลาดนัดไง
อ๋อวันนี้มีตลาดนัดที่ศาลเจ้านี่เอง
ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวกินน้ำแข็งใสหน่อยดีกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่กินน้ำแข็งใสจะได้หายเร็วๆ
มันเกี่ยวกันซะที่ไหนไม่สบายแล้วไปกินน้ำแข็งใสเนี่ย
แล้วก็กินอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ apple candy
แอปเปิลแคนดี้ก็หวานเข้าไปอีก
นั่นแหละไม่ค่อยสบายเท่าไหร่กินเข้าไปเยอะๆจะได้หายเร็วๆเอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวให้มานีกับจอร์จกินก่อนก็แล้วกัน
ไม่ใช่แล้วมั้ง ขอบคุณมากเลยครับพี่ฝน
อืมอร่อยจังเลยค่ะ apple candy หวานหวานนะคะ
ว่าแต่ว่าพี่เอกยังไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยอะ
อ๋อ อ๋อใช่ลืมไปพี่เอกมีผ้าคาดปากอยู่ไม่ต้องกินก็ได้นี่นา
เอ้าไม่เห็นเกี่ยวกันเลยพี่เอกเป็นนินจาก็ต้องเอามาคาดไว้อะดิ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนเอาอันนี้ให้กินก็แล้วกันน้ำแข็งใสรสมะนาว
อือหือ
ยังยังไม่ได้กิน
อ๋อ เอายังไม่ได้กินเหรอ
ใช่ใช่ยังไม่ได้กิน
อืมอร่อย
นะรสชาติดีใช่หรือเปล่า
รสชาติดีมาก
อารมณ์ดีวันนี้เดี๋ยวจะพามาซื้ออันนี้ด้วย
ๆฮะ
นี่ไงลูกโป่ง
ซื้อลูกโป่งทำไมอ่ะ
แจกเพื่อนๆไง
อ๋อให้จอยกลับมานี่เหรอ
ใช่แล้ววันนี้เขาพูดถูกใจมากบอกพี่ฝนสวย
พี่ฝนสวยเนี่ยนะ
อ่าใช่แล้วโบ้ไปไหนละโบ้
โบ
โบ้มานี่เร็วเข้า
โบโบโบ
นี่มีทั้งลูกโป่งลวดลายต่างๆมีทั้งลูกโป่งรูปไก่รูปแมวรูปกระต่ายรูปโบ้ก็มีนะ
หน้ากากเท่นะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะนี่ไงอย่างน่ารักเลย งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะซื้อลูกโป่งรูปไก่รูปกระต่ายแล้วก็ที่สำคัญมีรูปโบ้ด้วยนะ
โบโบโบ
เดี๋ยวพี่ฝนจะมอบลูกโป่งให้ทุกคนเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะหนูชอบรูปกระต่ายมากเลยล่ะค่ะ
หิวข้าวแล้วอ่ะ
หิวข้าวแล้วเหรอ
เมื่อกี้ที่พี่เอกกินไปมีแค่น้ำแข็งใสกับไอศครีม
อ๋องั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปหาอะไรกินอร่อยอร่อยกันดีกว่านะจ๊ะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย